ชาวบ้านโวยครับสายไฟเคเบิลระโยงระยางหวั่นเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ครับรวมตัวร้องเรียนครับว่าหลังพบปัญหาสายไฟและสายเคเบิลระโยงระยางกีดขวางทางเดินบริเวณหน้าวัดแห่งหนึ่งภายในหมู่บ้านครับอาจส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่มาทำบุญนะครับที่จุดเกิดเหตุพบว่าสายเคเบิลและสายอินเทอร์เน็ตถูกทิ้งระเกะระกะเต็มถนนมาเป็นเวลา สอง เดือนแล้วครับโดยตัวแทนหมู่บ้านนะครับเปิดเผยว่าปัญหานี้เริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อการไฟฟ้าเข้ามาเปลี่ยนเสาไฟฟ้าเป็นเสาไฟแรงสูงครับและดำเนินการติดตั้งเฉพาะสายไฟฟ้าส่วนสายเคเบิลและสายอินเทอร์เน็ตของผู้ใช้บริการรายอื่นๆกลับถูกทิ้งโดยบ่มีการจัดระเบียบครับชาวบ้านเดือดร้อนกันนักครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มาทำบุญบางคนหกล้มเพราะเดินสะดุดสายไฟเหล่านี้ครับบ่ฮู้ว่าจะต้องร้องเรียนกับใครเพราะแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและยังบ่ได้รับการแก้ไขครับทั้งนี้ครับหากปล่อยไว้อาจเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นอีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของวัดและชุมชนซึ่งเป็นสถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ครับ